Deposit Photos Music.
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูกฎเช่นเคยนะลูก วันนี้เราจะเรียนจินตคณิตกันนะครับ ให้นักเรียนนำหนังสือเรียน หนังสือแบบฝึกหัดจินตคณิตขึ้นมานะลูก แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 43 แล้วก็นำลูกคิดขึ้นมาด้วยนะลูก ใครที่ไม่มีลูกคิดนะลูกก็สามารถใช้นิ้วมือได้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการลด7แล้วก็ลูกคิดเม็ดอื่นๆนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับลูก ข้อที่ 1 เพิ่ม 8 ลด 6 เพิ่ม 7 เพิ่ม 8 ลด 6 เพิ่ม 7 ตอบ 9 เขียนเลข 9 ลงไปเลยนะครับลูก ข้อที่ 2เพิ่ม 9 ลด 7 เพิ่ม 1 เพิ่ม 9 ลด 7 เพิ่ม 1 ตอบ 3 เขียนเลข 3 ลงไปเลยนะครับ ข้อที่ 3 เพิ่ม 1 เพิ่ม 8 ลด 7 เพิ่ม 1 เพิ่ม 8 ลด 7 ตอบ 2เขียนเลข 2 เลยนะครับ ข้อที่ 4 เพิ่ม 6 เพิ่ม 3 ลด 7 เพิ่ม 6 เพิ่ม 3 ลด 7 ตอบ 2 เขียนเลข 2 เลยนะครับ ข้อที่ 5 เพิ่ม 7 ลด 6 เพิ่ม 8 เพิ่ม 7 ลด 6 เพิ่ม 8 ตอบ 9 เขียนเลข 9 เลยนะครับ ข้อที่ 6 เพิ่ม 3 เพิ่ม 6 ลด 7 เพิ่ม 3 เพิ่ม 6 ลด 7 ตอบ 2 เขียนคำตอบลงไปเลยนะครับลูก ข้อที่ 7 เพิ่ม 8 ลด 7 เพิ่ม 1 เพิ่ม 8 ลด 7 เพิ่ม 1 ตอบ 2 เขียนเลข 2 เลยนะครับ ข้อที่ 8 เพิ่ม 4 เพิ่ม 5 ลด 7 เพิ่ม 4 เพิ่ม 5 ลด 7 ตอบ 2 เขียนเลข 2 ลงไปเลยนะครับ ข้อที่ 9 เพิ่ม 2 เพิ่ม 6 ลด 7 เพิ่ม 2 เพิ่ม 6 ลด 7 ตอบ 1 เขียนเลข 1 เลยนะครับ ข้อที่ 10 เพิ่ม 3 เพิ่ม 5 ลด 7 เพิ่ม 3 เพิ่ม 5 ลด 7 ตอบ 1 เขียนเลข 1 เลยนะครับ ที่เหลือนะลูกอีกข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ไปเรื่อยๆนะลูกจนถึงข้อที่ 10 นักเรียนฝึกทำนะครับ ทำแล้วเมื่อได้คำตอบก็เขียนลงในช่องว่างได้เลยนะลูก สำหรับวันนี้คุณครูกฎก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ